แสงอรุณแรกของวันสาดส่องเข้ามาในเรือนไม้ เรือนไม้ยกใต้ถุนสูง ตั้งอยู่ริมทุ่งนาของนายเอียดและนางสำลี ค่อยๆตื่นจากความเงียบ เสียงไก่ขันดังแว่วลั่นมาจากหลังบ้าน เสียงฟืนแตกดังเปรี้ยๆในเตาไฟ และเสียงน้ำที่ตักจากอกดินข้างครัว ล้วนประสานเป็นจังหวะที่คุ้นหูของทุกเช้าที่นี่ สายลมยามเช้าเย็นสดชื่น กลิ่นหญ้าเปียกและควันไฟคลุ้งไปทั่วใต้ถุน ที่ยังมีหยดน้ำฝนเกาะพราวอยู่ตามใบตะไคร้ สายบัวลุกขึ้นตั้งแต่ฟ้ายังไม่ทันสว่างดี ผ้าซิ่นผืนเก่ามัดแน่นที่เอว เธอรวบผมอย่างลวกๆ ด้วยหวีไม้ที่ใช้มาหลายปี มือกร้านจากการทำนาและซักผ้า ไม่เคยทำให้การเคลื่อนไหวของเธอช้าลงเลย เธอตักน้ำใส่ขัน ส่งเสียงกระทบกันดังแผ่วเบา ก่อนจะยกขึ้นมาล้างหน้า